หมุนมาเรียแถวตอนเรียงห้าตามกลุ่มปฏิบัติการอ้าวเจ้า นับครับนับฝั่งนี้นับ นับก่อนอย่าเพิ่งหัวเราะนับ นับดังๆครับ ดูหน้าตับระยะต่อด้วย ยื่นแขนไปให้สุดครับ แล้วสะบัดหน้าไปทางขวาครับคนทางขวาแถวทางขวาเป็นหลัก แถวทางขวาเป็นหลักครับดูหน้าตับระยะต่อด้วย พอผมบอกว่านิ่งก็ให้พวกเราลดมือลงนะครับพร้อมสะบัดหน้ามาข้างหน้ามาหา ดูรักษาหน้าตับระยะต่อไว้ด้วยครับเดินรอเพื่อนด้วยข้างหน้า เดี๋ยวปัดไปครับเดี๋ยวปัดไปครับ ขยับเข้ามาครับ
ไอ้แถวน้ำเงินน่ะมีเส้นเหลืองเป็นเกณฑ์น่ะทำไมแถวแถวไม่ตรง ไอ้น้ำเงินน่ะ
ครับต่อไปเป็นพิธีเปิดโครงการค่ายชนอาสา สมัครป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ประจำปี งบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับในนามของคณะผู้ดำเนินโครงการขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งที่ได้ให้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรม โครงการค่ายเยาวชนอาสาสมัครป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันนี้ ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบเจ็ด จันทบุรีได้จัดโครงและชุมชนของตนเองต่อไป สาม เพื่อเป็นการสร้างเครือข่ายการป้องกันสาธารณภัยทางด้านการเฝ้าระวังการแจ้งเตือนภัยและการชั้นปีที่ห้าและหกจากโรงเรียนมะขามสรรเสริญจำนวนหนึ่งร้อยคน โดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ ห้าถึงเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในรูปแบบเข้าค่ายพักแรม สาม วัน สอง คืน
ซึ่งถือว่าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่จะได้รับผลกระทบ ได้ง่ายหากเกิดสาธารณภัยขึ้น บาลและการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บ จึงขอให้ทุกคนได้ตั้งใจรับเอาความรู้จากวิทยากรเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และถ่ายทอดไปยังครอบครัวโรงเรียน
ยิ้มหน่อยก็ได้นักเรียนไม่ไม่ไม่
ยิ้มครับ
จุดทั้งกำเลยสิจุดทั้งกำเลยสิลูกแล้วเจ็บ
เอาทั้งหมดนิ่ง ส่งตัวแทนมาครับแถวหัวแถวไป
ครับชั่วโมงต่อไปนี้จะเป็นการบรรยายเรื่องของการ
สวัสดีนะครับท่านอาจารย์ นักเรียน ที่รักทุกท่านเป็นไงครับมาอบรมครั้งนี้เหมือนนั่งอยู่กับบ้าน
ก็อดวิตกกังวลไม่ได้ว่าเราจะต้องเผชิญกับวิบัติภัยอะไรอีกบ้าง
เป็น กล่องแล้วก็ขนมนะ น้องปลายูทูบเบอร์แก้วกินให้ในแม่ปลาบ้างเลยนะครับ
อ่ะโอเคก็ พี่ก็จะเป็นผู้รับผิดชอบโครงการนี้นะครับรับผิดชอบในในขั้นต้นนะครับ เอ่อ ครับ ก็คราวนี้เราจะมาแนะนำที่มาของโครงการนิดนึงว่าโครงการนี้อย่างที่ท่านผอ.ศูนย์นะครับได้ได้แจ้งเราไปแล้วว่าเกิดขึ้นมาจากที่กรมป้องกัน และ คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับได้ลงนามในบันทึกข้อตกลงเพื่อร่วมกันสร้างศักยภาพให้ สร้างความรู้ทักษะและประสบการณ์ในการป้องกันภัยพิบัติให้กับน้องๆนะครับมีเสื้อเบอร์ M กับเบอร์ L นะครับ สำหรับถ้าถ้าเป็นด็อกเตอร์ไม่รู้ใส่ได้เปล่านะ เบอร์ L เบอร์ L ขอดูเบอร์ L หน่อย <coughs> เบอร์ M โอเคไม่เป็นไร ก็ คำถามแรกนะเรื่องความตื่นตัวก่อนละกัน น้องๆทราบไหมถ้าเกิดว่าที่โรงเรียนเนี่ย เกิดไฟไหม้ขึ้นมา ไฟไหม้ใหญ่นะแบบไม่สามารถไม่สามารถ ระงับได้ด้วยด้วยตัวโรงเรียนเองนะครับ ทราบไหมว่า น้องจะต้องอพยพไปตรงจุดไหน ไม่ไม่ไม่เจ้าหน้าที่โครงการไม่เกี่ยวครับ <laughs> ที่ไปเตรียมเนี่ยนะก็เลยตอบได้ ใครตอบได้ยกมือ ไม่ ตอบสถานที่นิดนึงครับระบุนิดนึง อ่านะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้เลยไหม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเอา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 ไว้เลยก็ได้ถือไว้เลยก็ได้ เบอร์ L ไหมน้องเบอร์ L เบอร์ L เบอร์ เบอร์ L เนาะ อ่ะเบอร์ L เดี๋ยวเอาให้น้องน้องตั้งเข้าไป อ่า
เสื้อผ้า
เชิญเชิญน้องตั้งออกมานิดนึงครับ เชิญอาจารย์สักท่านมามอบให้ นักเรียนนิดนึงครับ โชว์เสื้อเหมือนเหมือนนักฟุตบอลเลยได้ครับ
ซื้อตัวครับซื้อผลิต จะใส่ได้ไหมเนี่ย
ขอขอขอบคุณครูฝึกแล้วก็น้องเต้ยมากนะครับ อ่าที่หมดโควต้าแล้ว การแนะนำหลักสูตรนะครับหัวข้อที่สอง
ผมชื่อนายสมสมเกียรตินะครับชื่อเล่นชื่อนนท์ครับเป็นครูจากปหนึ่ง
สวัสดีครับผมนายสราญ พุทธเปี่ยมศิลป์ชื่อเล่นชื่ออินนะครับเป็นครูปปสอง
สวัสดีครับผมณัฐพงษ์ไกรพงศ์ชื่อเล่นชื่ออ๊อฟครับเป็นครูปปสาม
สวัสดีครับผมนายราชาบุญคำชื่อเล่นชื่อข้าวครูจากปภสี่ครับ
สวัสดีครับผมนายวิสารชาติไทยชื่อเล่นชื่อโยครับ เป็นครูประจำปปห้า
สวัสดีครับผม อาลีภากิ่งนะครับจะเป็นครูภาพรวมจะดูพวกเราทั้งหมดในส่วนของภาพรวมทั้งหมดแล้วก็จะดูแลในส่วนของพวกกลุ่มของพวกทั้งหมดนะ
สวัสดีครับผมชัยยศแดงดีครับเป็นเจ้าที่โครงการและดูแลภาพรวมทุกอย่าง ครับ
สวัสดีครับ ข้าพเจ้ามีนามว่า วุฒิไวยมณีวงศ์ครับเรียกครูไวก็จะดูแลภาพรวมนะครับ จะมีครูภาพรวมทั้งหมดสามท่านจะมีครูนายครูยศครูไวนะครับ ปรึกษาได้ทุกเรื่องเพราะสามคนดูแลห้าสีส่วนนี้เขาจะเน้นเป็นสีเฉพาะตัวนะครับอะไรนะเข้าใจนะครับโอเค เชิญครูครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับชี้แจงรายละเอียดในส่วนของครูแต่ละกป ครูที่มีสีห้าคอสีเดียวกับพวกเรา จะเป็นดูแลภาพรวมของแต่ละกปทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเจ็บไข้ได้ป่วยดูแลเขาจะอยู่กับเราทั้งหมดให้ความปรึกษาปรึกษาได้คุยได้นะครับไม่ใช่จะดูแล ในส่วนถ้าเกิดมีปัญหาอะไรให้คุย ให้หัวหน้าจะมีหัวหน้าแต่ละกปนะครับ จะมีหัวหน้าแล้วก็รอง แล้วครูแต่ละกปจะรับผิดชอบในส่วนของเราจะ support ทั้งหมดในส่วนการดูแลภาพรวมของแต่ละกปนะครับมีปรึกษามีปัญหาอะไรก็ปรึกษาครูปปแต่ละปปเขาจะดูแลและคอยให้คำปรึกษาของเราทั้งหมดนะครับภาพรวมทั้งหมดเลยนะครับก็จำสีคอแล้วก็ในส่วนอีกส่วนหนึ่งใครที่มีโรคประจำตัวให้บอกครูประจำปปไว้นะครับ ที่มีโรคประจำตัวนะให้บอกครูประจำปปไว้เขาจะได้ทราบว่าเราเป็นโรคอะไร นะครับ
ไม่เกิดหรือมันเกิดตอนอายุน้อยๆเกิดเหตุการณ์อย่างนี้กระทบบ้านเมืองเราเยอะแยะเลยซึ่งก็ไหลไปท่วมอยู่นู่นน่ะเมืองจันทร์เจ็ดวัน เขาก็ขายของเลของนี่กันเนาะนี่คือสาธารณภัย กับที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วไปล้มเนี่ย เป็นอะไรคะเป็นสาธารณภัยไหม ไม่ อ่าไม่ใช่ อันนี้เป็นภัยธรรมชาติเป็นภัยที่แบบเล็กๆไม่ก่อนที่จะถึงปลายก็คือพวกคุณหมอคุณพยาบาลทั้งหลายนะคะ Generation วาย แซด มากันนะคะ การช่วยเหลือการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเมื่อกี้เราบอกไปแล้วเนาะ ก็คือเมื่อกี้เราบอกไปแล้วนะว่าเป็นการช่วยเหลือ ที่จะต้องเริ่มแรกก่อนที่เราเจอเหตุการณ์ใจหาได้ยากช่วยเขาได้ภายในสี่นาทีเนี่ยก็จะสามารถยื้อ ชีวิตเขากลับขึ้นมา อย่างคนไข้ที่เป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด แล้วมันหยุดไปพักหนึ่ง แล้วเราไปช่วยฟื้นคืนชีพเขามาเขาแล้วก็ช่วยเหลือตามขั้นตอนอย่างที่คุณหมอเขาทำไปเขารอด ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ คุณคุณคุณอ่ะ ไม่รู้สึกตัว พอบอกไม่รู้สึกตัวปุ๊บ ต้อง ก่อนชีพจร เรียกคนช่วย เฮลอยู่กลางตลาดก็ช่วยด้วยช่วยด้วยคนไม่รู้สึกตัว หรือหมดสติ พอหาคนช่วยก่อนเราไม่ การ ซี พี อาร์ ต้องเป็นทีมอย่างน้อยห้าคน เอ็ม ที บี เนี่ย มามามา ตาดูทำสิ ตาดูดูอะไร ดูทรวงอกไม่ใช่ดูอกไม่ใช่ดูนม ดูทรวงอกว่ามันหายใจกระเพื่อม ขึ้นหรือเปล่า ถ้ามีหายใจแสดงว่ายังมีชีวิตอยู่ตาดูเนาะหูฟัง ฟังลมหายใจเวลาคนหายใจมันต้องมีลมออกทางจมูก แก้มสัมผัสมันมีลมมาสัมผัสที่แก้มเราไหม ถ้ามันไม่มี จับชีพจร มีไหมชีพจรเนี่ย จับชีพจรตรงไหนเมื่อกี้บอกสามที่ไป จับที่ต้นคออ้าวทุกคนวางมือจับลูกกระเดือกผู้หญิงไม่มีลูกกระเดือกจับกลางคอหน้าอกที่เป็นแข็งแข็ง ต่อกับซี่โครง หน้าอกมันจะเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ เป็นแผ่นแบบนี้อ่าตรงแหลมแหลม ใต้ลิ้นปี่เอามือวางไว้วาดมา ซี่โครงมาใต้ลิ้นปี่ วางมือสองนิ้วอีกข้างซ้ายวางไว้ตรงนี้ แล้วก็เอามือขวามาปุ๊บหรือมือซ้ายก็ได้ หันมาโดยที่ พี่ครับทำหน่อยครับ ทำหน่อยครับวาง ชิด ชิดเลย ชิดแล้วก็กดลงไป ด้วยอัตรา หนึ่งร้อยครั้งต่อนาที ใช้แรงเยอะนะเพราะฉะนั้นเหนื่อยการจะช่วยคนเนี่ยมันเหนื่อย แขนตรงเหยียดตรง ผูกเที่ย ไม่รู้สึกตัว ทำยังไง ตาดูหูฟัง ไม่มีหายใจ จับชีพจรหรือไม่จับก็ได้ถ้าไม่หายใจปั๊มเลย ใครจะเป็นคน ทักษะก่อน อาจารย์ไม่ตอบ อีกโทรหาคนถูกต้องใหญ่ตอบดิ รู้ เลีย เพราะอาจารย์สมมติเราอยู่โรงเรียน